สวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง toom style นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยกินในช่วงที่กำลังสร้างกล้ามอยู่นั่นเองนะครับผมหรืออีกอย่างก็คือเป็นอาหารที่ช่วยเราเนี่ยกินได้ถึงมากขึ้นในช่วงที่เรากำลังสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับผมตอนที่เราสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องการรับแคลอรี่ที่ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมผมก็คือมันจะมากกว่าค่า TDEE นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมค่า TDEE ประมาณ สองพันห้าร้อย แคลอรี่ผมก็จะกินประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อย หรือว่า สองพันแปดร้อย สามพัน อะไรอย่างนี้นะผมซึ่งข้อแนะนำของผมเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างกล้ามเนื้อแบบผมนะครับผมก็คือจะทำเป็นในแนวประมาณแบบ lean bulk นั่นเองนะครับผมหรือการสร้างกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ให้ไขมันเพิ่มขึ้นเยอะด้วยนั่นเองนะครับผมผมก็แนะนำให้เราเนี่ยเพิ่มแคลอรี่อยู่ที่สักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย แคลอรี่เนี่ยก็เพียงพอนะผมสำหรับคนที่เล่นเวทมาได้สักระยะหนึ่งค่อนข้างจะนานแล้วนะผมอย่างตัวผมเองนะผมแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกเลยนะผมเป็นคนผอมๆและก็ต้องการที่สร้างกล้ามเนื้อผมจะแนะนำอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยแคลอรี่ได้เลยนะผมเพราะว่าเพิ่งเริ่มนะผมการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะรวดเร็วนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นพลังงานที่เกินเข้ามาก็จะมีแนวโน้มที่เอาไปสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยได้มากกว่านั่นเองนะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับผมเราจะกินอะไรดีนะครับผมในช่วงที่เราสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับผมผมจะจำแนกออกเป็นสามหัวข้อด้วยกันก็คือจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันนั่นเองนะครับผมเราจะมาเริ่มที่โปรตีนก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่านะผมการที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะผมโปรตีนก็สำคัญมากๆเช่นกันนะครับผมผมจะแนะนำสัดส่วนโปรตีนเนี่ยให้อยู่ในช่วง หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสอง เท่าของน้ำหนักตัวเป็นกิโลนั่นเองอย่างเช่นผมหนักเจ็ดสิบกิโลผมก็จะกินโปรตีนประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมโปรตีนนั่นเองนะผมกรัมโปรตีนนะผมไม่ใช่กรัมของเนื้อสัตว์นะผมหลักๆมันคือกินโปรตีนให้ถึงแล้วก็ให้เราเนี่ยรับพลังงานรวมในหนึ่งวันเนี่ยให้ถึงนั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ได้เน้นมากหรือว่าไม่ได้แบบเจาะจงมากว่าเราจะควรกินอะไรบ้างนะครับผมก็แนะนำว่าจริงๆแล้วคือกินได้หลากหลายมากๆนะผมในส่วนของโปรตีนนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากนั่นเองนะผมแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำนั่นก็คืออย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของแซลมอนนะครับผมปลาแซลมอนเนี่ยมันจะมีไขมันแทรกเนี่ยประมาณหนึ่งนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งหน่วยบริโภคประมาณหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยแซลมอนเนี่ยก็ให้ทั้งโปรตีนและก็ให้ทั้งไขมันที่ดีมากๆอีกด้วยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับอกไก่แล้วเนี่ยแซลมอนน้ำหนักที่เท่ากันเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยแซลมอนมักจะให้พลังงานที่สูงกว่าอยู่แล้วแซลมอนหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็ให้แคลอรี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถึงประมาณสองร้อยแคลอรี่เลยครับผมอยู่ที่ปริมาณไขมันแทรกนั่นเองนะครับซึ่งแซลมอนเนี่ยเขาให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณยี่สิบกรัมถึงยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับผมและค่อย fat หรือว่าไขมันเนี่ยอยู่ประมาณแปดกรัมนั่นเองนะครับต่อไปนะผมก็จะเป็นเนื้อวัวนะครับผม เนื้อวัวเนี่ยมันเป็นเนื้อแดงนะครับผมซึ่งมันก็จะมีไขมันแทรกค่อนข้างที่จะเยอะด้วยครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับส่วนหรือชนิดของเนื้อวัวนั้นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อวัวเนี่ยก็จะมีความหลากหลายของทางแคลอรี่เช่นกันนะครับผมถ้าเราเลือกส่วนที่มันลีนเนี่ยไขมันต่ำเนี่ยก็จะได้ไขมันที่ติดมาเนี่ยไม่ได้เยอะมากหรือถ้าเราเลือกบางส่วนที่มีไขมันเข้ามาเยอะเนี่ยก็จะมีแคลอรี่ที่สูงไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะบอกคร่าวๆนะผมอย่างเนื้อวัวหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยก็แคลอรี่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่นะครับผมซึ่งโปรตีนอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับผมและก็ไขมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดกรัม fat นั่นเองนะผมแต่ถ้าเกิดเรามีปริมาณไขมันเยอะขึ้นมันก็จะได้แคลอรี่สูงขึ้นแล้วก็ fat สูงขึ้นนะครับผมแต่ว่าผมก็จะไม่แนะนำให้เราเนี่ยไปกินในส่วนที่มันเป็นมันที่มันมากเกินไปนะครับผมมันก็จะไม่ได้ดีต่อร่างกายแล้วก็อาจจะได้รับพลังงานที่สูงจนเกินไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเลือกที่มันพอดีพอดีสักนิดหนึ่งนะครับต่อไปนะผมจะเป็นส่วนของปลาประเภทปลาเนื้อขาวเช่นปลากระพงอะไรแบบนี้นะผมพวกเหล่านี้เนี่ยก็จะมีไขมันที่ไม่ได้เยอะมากนะผมแต่ก็มีเช่นกันนะผมอย่างปลากระพงเนี่ยก็จะให้แคลอรี่ที่สูงกว่าปลาเนื้อขาวปกติเนี่ยสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ปลาเนื้อขาวเนี่ยอย่างปลากระพงเนี่ยให้แคลอรี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แคลอรี่นะครับผมแล้วก็ให้โปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรัมเลยนะผม fat อยู่ที่ประมาณแค่ สองจุดหก กรัมเองนะครับผมแต่จะได้โปรตีนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ไขมันที่ดีอีกด้วยนะครับผมโอเคต่อไปเรามาพูดถึงอกไก่นะครับผมซึ่งเป็น base พื้นฐานของเราอยู่แล้วนะผมที่ทุกๆคนก็คือควรจะกินอกไก่อยู่แล้วครับผมเนื่องจากมันราคาถูกที่สุดแล้วนะครับผมและก็ค่อนข้างจะ lean มากๆด้วยนะผมไขมันน้อยมากนะครับผมอกไก่เนี่ยก็หนึ่งร้อยกรัมนะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่และก็ให้โปรตีนอยู่ประมาณยี่สิบสองกรัมถึงยี่สิบสามกรัมและก็ fat อยู่ประมาณ สองจุดหก กรัมนั่นเองนะครับจริงๆก็พอๆกับในส่วนของปลาเนื้อขาวเลยนะครับผมสามารถเลือกทานได้นะครับผมขึ้นอยู่กับงบประมาณของเรานั่นเองและก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไข่นั่นเองนะครับผมไข่เนี่ยหนึ่งฟองนะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แคลอรี่เลยนะครับผมแล้วก็จะมีไขมันที่ค่อนข้างที่จะดีด้วยไข่แค่หนึ่งฟองนะครับผมให้พลังงานถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แคลอรี่ให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ หก กรัม fat อยู่ที่ ห้า กรัม แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่นิดหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้เราเนี่ยกินไข่เข้าไปด้วยนะครับผมวันละประมาณ สองถึงสาม ฟองก็ได้รับแคลอรี่ที่สูงขึ้นทั้งโปรตีนทั้งไขมันที่ดีอีกด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทานพลังงานเนี่ยได้ถึงได้ง่ายด้วยง่ายๆว่าเรากินกี่มื้อเรากินไข่ทุกมื้อนะครับผมทำให้เราได้รับแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นและโปรตีนที่เพิ่มขึ้นได้ง่ายขึ้นอีกด้วยเนาะในแหล่งโปรตีนเนี่ยผมก็จะแนะนำประมาณนี้จริงๆอาจจะมีพวกกุ้งหรืออาหารทะเลต่างๆด้วยนะผมแต่กุ้งเนี่ยมันจะให้พลังงานที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะผมกุ้งหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยให้แคลอรี่อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองแคลอรี่เท่านั้นเองนะผมซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะผมแต่ถ้าเกิดเราจะกินจริงๆก็อาจจะต้องเบิ้ลปริมาณให้มันมากขึ้นนะผมให้เท่ากับปริมาณโปรตีนหรือว่าแคลอรี่ที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมจะแนะนำอย่างว่าสมมุติถ้าเราเนี่ยไม่ได้จะ กินพวกแซลมอนหรือเนื้อวัวหรือเนื้อหมูติดมันที่มันอาจจะมีราคาสูงเนี่ยเราก็สามารถที่จะกินอกไก่ได้แล้วก็เสริมด้วยพวกไข่เข้ามา มันก็จะได้ทั้งโปรตีนแล้วไขมัน ซึ่งก็จะมีสัดส่วนหรือว่าปริมาณแคลอรี่หรือสารอาหารเนี่ยก็ใกล้เคียงกับการที่เรากินแซลมอนหรือเนื้อวัวเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกหรือว่า balance การกินโปรตีนของเราเนี่ยได้ง่ายๆสบายๆนะผมตามงบที่เรามีหรือว่าตามสิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกหาได้นั่นเองนะครับผมส่วนต่อไปหนึ่งอย่างเลยนะคือจะเป็นในส่วนของเวย์โปรตีนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะกินหรือไม่กินเนี่ยแล้วแต่เรานะครับผมสมมุติเราต้องการความง่ายนะผมผมจะบอกให้ว่าเวย์โปรตีนหรือว่าพวกโปรตีน shake ต่างๆเนี่ยมันง่ายมากที่ทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนที่ถึงนะครับผมแต่ในส่วนของพวกเวย์โปรตีนหรือว่าโปรตีน shake เนี่ยมันก็ให้แคลอรี่หรือว่าสารอาหารเนี่ยไม่ได้ต่างกับเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่นะครับผมอย่างโปรตีน shake หนึ่งแก้วก็อาจจะให้แคลอรี่อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โปรตีนก็อยู่ประมาณสักยี่สิบสอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า จริงๆมันก็มีปริมาณสัดส่วนเนี่ยใกล้เคียงกับอกไก่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้จะกินเป็นเนื้อสัตว์อย่างเดียวก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะกินโปรตีนถึงเนี่ยได้ยากการที่เราทานพวกโปรตีน shake หรือว่าเวย์โปรตีนเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราได้รับโปรตีนที่ถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เวย์โปรตีนเนี่ยสามารถที่จะเอาไป mix ทำเป็นเมนูอาหารเช้าอื่นๆอย่าง overnight oat อะไรอย่างเงี้ยนะผมมันจะทำได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็แบบมันทำให้สะดวกมากขึ้นนะผมโอเคต่อไปในหมวดของคาร์โบไฮเดรตกันบ้างคาร์โบไฮเดรตเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันเป็นพระเอกจริงๆนะผมในการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อนะผมโปรตีนเนี่ยแน่นอนว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องกินให้ถึงอยู่แล้วนะผมมันเป็น base พื้นฐานอยู่แล้วว่าเราต้องกินโปรตีนให้ถึงกี่กรัมต่อวันแต่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันเป็นสัดส่วนสัดส่วนหลักของพลังงานทั้งหมดในหนึ่งวันนั่นเอง อย่างเช่น พลังงานหนึ่งวันเนี่ยเราต้องการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนทั้งหมดโปรตีนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนทั้งหมด ไขมันก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดส่วนที่เหลือประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระเอกของเรามันคือคาร์โบไฮเดรตนะครับผมผมจะบอกให้ว่า ทุกคนนะครับผมไม่ควรที่จะตัดคาร์โบไฮเดรตหรือทานคาร์โบไฮเดรตที่น้อยจนเกินไปนั่นเองโอเคผมแนะนำอะไรบ้างนะผมในส่วนคาร์โบไฮเดรตนะครับผมอย่างแรกเลยนั่นคือข้าวนะครับผมข้าวปกติทั่วๆไปเลยครับผมข้าวขาวข้าวกล้องแล้วแต่เลยครับผมข้าวเหล่านี้เนี่ยให้พลังงานที่พอๆกันนะครับผมแล้วก็ให้คาร์โบไฮเดรตเป็นหลักเลยนะครับผมข้าวสุกหนึ่งร้อยกรัมนะครับผมก็จะให้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดกรัมโปรตีนอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กรัมโปรตีนนั่นเองนะครับในส่วนของข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องเนี่ยจริงๆให้พลังงานหรือสารอาหารเนี่ยใกล้เคียงเลยนะผมเพียงแต่ว่าข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่พวกนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของกากใยหรือว่าไฟเบอร์เนี่ยเข้ามาด้วยแคลอรี่เท่ากันนะผมแต่ว่าในส่วนของการย่อยการดูดซึมเนี่ยข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็จะมีการดูดซึมที่ช้ากว่านั่นเองนะครับผมหรือเพื่อนๆจะกินแบบผสมก็ได้นะผมทั้งข้าวขาวผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือผสมข้าวกล้องอันนี้ก็แล้วแต่นะจริงๆสบายๆนะผมไม่ต้องไป fix มากนะครับผมส่วนต่อไปนะผมนั่นก็คือข้าวโอ๊ตนะครับผมหรือว่า instant oat ต่างๆนะครับผม โอ๊ตเนี่ยหนึ่ง serving ของเขาเนี่ยสามสิบ กรัมแบบเป็นดิบๆนะครับผมแบบแห้งๆเนี่ยจะให้แคลอรี่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกแคลอรี่นะครับผมซึ่งแบบแห้งๆของโอ๊ตเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะปริมาณค่อนข้างน้อยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะชอบกินโอ๊ตมากๆโดยที่มักจะผสมกับพวกเวย์โปรตีนหรือว่าเอาไปทำพวก overnight oat นะครับผมมันปริมาณน้อยนะครับผมสมมติผมชงกับเวย์ใส่เวย์แล้วก็กินเลยเนี่ยผมสามารถกินสามสิบกรัมได้ภายในเวลาอันสั้นแค่แป๊บเดียวเองผมก็ได้รับสารอาหารตรงนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็เพราะผมชอบตรงนั้นว่ามันมีปริมาณที่น้อยแต่ให้แคลอรี่ที่เยอะพอๆกับข้าวหนึ่งร้อยกรัมเลยนะก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆแล้วก็สามารถที่จะกินน้อยแต่ได้พลังงานที่เยอะนั่นเองนะครับผมต่อไปนะผมที่ผมแนะนำเลยนั่นคือนมครับผมนมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันทานได้ง่ายนะครับผมและ base ของนมวัวนะครับผมมันก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักนะครับผมมันจะมีทั้งคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็มีทั้งโปรตีนอีกด้วยนะครับผมซึ่งนมนะครับผมประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะครับผมหนึ่ง serving เนี่ยแบบ low fat นะครับผมก็ให้แคลอรี่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด แคลอรี่แต่จริงๆบางยี่ห้อก็อาจจะมีถึงประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ แคลอรี่ได้เลยนะครับผม สิบ กรัมคาร์โบไฮเดรต หกถึงเจ็ด กรัมโปรตีนแล้วก็ fat ประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัม fat นะครับผมก็พวกนมเนี่ยผมก็จะแนะนำเหมือนกันต่อไปนะครับผมก็ถ้าพูดถึงอีกอย่างก็จะเป็นพวกของนมถั่วเหลืองนะครับผมอย่าง soy milk นะครับผม soy milk เนี่ยหรือนมถั่วเหลืองเนี่ยมันจะให้แคลอรี่ที่มากกว่านะครับผมเนื่องจากถั่วเหลืองเนี่ยมันจะมีปริมาณไขมันที่สูงกว่านมวัวสักนิดหนึ่งนะครับผมซึ่ง สองร้อย มิลลิลิตร นะครับผมของนมถั่วเหลืองเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็มีนะครับผมก็ให้คาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ สิบ กรัม แล้วก็โปรตีนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมเช่นกัน แล้วก็ fat เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กรัมนะครับผม soy milk เนี่ยหรือว่านมถั่วเหลืองเนี่ยมันจะให้แคลอรี่ที่มากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเอามากินได้นะครับผมซึ่งก็ทานได้ง่ายเช่นกันนะครับผมส่วนนมอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นนมอัลมอนด์เนี่ยผมมองว่านมอัลมอนด์เนี่ยโอเคว่ามันค่อนข้างดีแต่นมอัลมอนด์เนี่ยมันให้พลังงานที่น้อยจนเกินไปนะครับผมอย่างบางทีหนึ่งกล่องเนี่ยอาจจะแค่ สองร้อย มิลลิลิตร เนี่ยราคาค่อนข้างสูงด้วยนะผม สี่สิบห้าสิบ บาท แล้วก็ให้แคลอรี่ที่ต่ำมากๆ ยี่สิบห้า แคลอรี่หรือ สี่สิบห้า แคลอรี่ซึ่งมองว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยจนเกินไปนั่นเองนะผมไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากกินนมแต่อยากกินในช่วงที่เรา lean เนี่ยก็นมอัลมอนด์ก็ตอบโจทย์นะครับผมส่วนอย่างนมโอ๊ตนะครับผมนมโอ๊ตนี่ก็จริงๆนมโอ๊ตเนี่ยให้แคลอรี่ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันมีความหวานที่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับผมก็จริงๆผมแนะนำเป็นนมวัวนะครับผมถ้าเกิดใครไม่แพ้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครแพ้ก็ไปเลือกเป็น soy milk หรือว่านมถั่วเหลืองก็ได้นะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ต้องกินปริมาณที่สูงจนเกินไปนะครับผมโอเคต่อไปเรามาพูดถึงประเภทเส้นกันบ้างนะครับผมก็ผมจะแนะนำเป็นพวกเส้นสปาเกตตี้เส้นสปาเกตตี้เนี่ยแบบแห้งๆนะครับผมห้าสิบห้ากรัมหรือหนึ่งหน่วยบริโภคของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยแคลอรี่เลยนะครับผมซึ่งแค่สิบห้ากรัมนะครับผมตอนมันแห้งแต่ถ้าตอนมันสุกเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นแต่มันก็ให้ปริมาณที่ไม่ค่อยเยอะมากเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกเส้นสปาเกตตี้เหล่านี้เนี่ยพลังงานในตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกินเข้าไปนิดเดียวพลังงานให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมห้าสิบห้ากรัมแบบแห้งนะครับผมให้ประมาณสองร้อยแคลอรี่นะครับผมให้คาร์โบไฮเดรตสามสิบเก้ากรัมให้โปรตีนอยู่ประมาณสองกรัมแล้วก็ fat เพียงแค่หนึ่งกรัมเท่านั้นเองนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกเส้นอย่างมักกะโรนีนะครับผมที่ผมชอบกินนะครับผมจริงๆพวกเหล่านี้เนี่ยพาสต้าต่างๆเนี่ยที่เป็นเส้นพวกนี้นะครับผมมันให้พลังงานที่พอๆกันหมดเลยนะครับผมประมาณห้าสิบห้ากรัมเนี่ยของมักกะโรนีเนี่ยก็ให้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตสามสิบเก้าถึงสี่สิบกรัมโปรตีนอยู่ประมาณเจ็ดแล้วก็ fat อยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเส้นเล็กอะไรพวกนี้นะผมตามของไทยทั่วๆไปอย่างในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆแล้วเส้นเหล่านี้ก็ให้พลังงานพอๆกับข้าวเลยนะครับผมจริงๆไม่ค่อยได้แตกต่างกันเลยนะผมจริงสามารถทานแทนได้ด้วยซ้ำนะผมแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นพวกบะหมี่นะครับผมเส้นบะหมี่เนี้ยก็จะมีการผสมของไข่แดงเข้าไปด้วยนะครับผมก็จะให้พลังงานที่สูงขึ้นเช่นกันนะก็สามารถที่จะเลือกทานได้นะครับผมเส้นพวกเส้นบะหมี่นะผมแต่ที่ผมไม่แนะนำจะเป็นพวกเส้นใหญ่นะครับผมเพราะเส้นใหญ่เนี่ยมันจะมีการคลุกน้ำมันเข้ามาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะได้รับแคลอรี่ส่วนเกินจากน้ำมันที่มันไม่จำเป็นเนี่ยเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นก็จริงแนะนำมันจะเป็นพวกเส้นเล็กบะหมี่เส้นหมี่อะไรพวกนี้นะครับผมจริงทานได้นะครับผมพลังงานเนี่ยใกล้เคียงกันหมดนะครับผมพอๆกับข้าวนั่นเองนะผมก็เลือกทานได้นะครับโอเคใน part ของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะมีในส่วนหนึ่งที่ผมจะเอาเข้ามาด้วยนั่นก็คือจะเป็นของพวกผลไม้นั่นเองนะผมเพราะพวกผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็น base พื้นฐานของสารอาหารมันก็คือจะเป็นในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเช่นกันนะครับผมซึ่งผลไม้ที่ผมจะแนะนำเลยอย่างแรกคือจะเป็นกล้วยนะครับผมเพราะกล้วยประมาณหนึ่งลูกนะผมกล้วยหอมหนึ่งลูกเนี่ยก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าแคลอรี่ได้ยี่สิบเจ็ดคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหนึ่งแล้วก็ fat ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพวกแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลเนี่ยหนึ่งลูกนะครับผมอาจจะลูกใหญ่สักนิดนึงนะผมก็ให้น้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมแคลอรี่อยู่ประมาณแปดสิบแคลอรี่นะครับผมก็กินผลไม้เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากแอปเปิลนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กรัมลูกขนาดกลางๆนะครับผม ให้ carb ประมาณยี่สิบสองกรัม carb นะครับผม carb ล้วนเลยนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นส้มส้มเนี่ยลูกใหญ่ๆนะครับผมก็อาจจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ดแคลอรี่นะครับคาร์โบไฮเดรตประมาณยี่สิบสองกรัมนะครับโปรตีนประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมโปรตีนนั่นเองนะอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นพวกผลไม้แห้งนะครับผมที่ผมแนะนำจะเป็นพวกลูกเกดนะครับผมลูกเกดเนี่ยประมาณสามสิบกรัมก็ให้ถึงเก้าสิบแคลอรี่แล้วให้คาร์โบไฮเดรตประมาณยี่สิบสี่กรัมโปรตีนประมาณหนึ่งนะครับผมซึ่งผมเนี่ยมักจะเอาลูกเกดเนี่ยมาใส่กับการกินพวก overnight oat อาหารตอนเช้าๆอยู่แล้วนะผมหรือบางทีก็มากินเล่นเล็กๆน้อยๆนะผมแต่ว่าจริงๆพวกนี้เนี่ยมันจะมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะนะผมวันหนึ่งผมจะไม่ได้กินเยอะมากก็เต็มที่ก็ประมาณสามสิบกรัมประมาณนี้แหละครับและจริงๆก็พูดในเรื่องของผลไม้เพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่ต้อง fix อะไรมากนะครับผมผลไม้เนี่ยก็คือกินไปเลยครับผมตามฤดูกาลก็ได้นะครับผมและจริงๆก็ผมแนะนำว่ากินได้ทุกผลไม้นั่นแหละครับผมแต่เรากินในปริมาณที่พอเหมาะไม่ได้แบบว่าเยอะจนเกินไปนั่นเองนะผมหลักๆก็คืออยู่ขึ้นอยู่กับแคลอรี่รวมในหนึ่งวันด้วยนั่นเองนะครับโอเคต่อไปนะผมจะเป็น part สุดท้ายนั่นคือข้อที่สามจะเป็นในส่วนของไขมันนั่นเองนะผมไขมันเนี่ยแน่นอนว่าช่วงสร้างกล้ามยังไงก็ต้องกินนะผมไม่ว่าช่วงไหนไขมันก็ต้องกินนะครับผมเพียงแต่ว่าก็เราไม่ได้ต้องกินแบบว่าเยอะมากจนเกินไปนั่นเองนะครับผมก็อยู่ในสัดส่วนประมาณ ยี่สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดนั่นเองนะครับมันช่วยให้เราเนี่ยมีสมดุลฮอร์โมนบำรุงข้อต่อต่างๆให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผมไขมันเนี่ยยังจะเป็นมากๆนะครับผมไขมันนะผมอย่างแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือจะเป็นพวกน้ำมันต่างๆนะผมแต่ผมจะเป็นแนะนำเป็นพวกน้ำมันมะกอกมากกว่าที่เป็นไขมันที่ดีนั่นเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยมักจะเอาน้ำมันมะกอกเนี่ยมาทานสดมากกว่าในตอนเช้านะผมวันละประมาณ สอง ช้อนหรือประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร นะครับผมเพราะน้ำมันเนี่ยประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยให้แคลอรี่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะครับผมซึ่งหลักๆก็จะเป็นไขมันล้วนๆเลยประมาณ สิบสามจุดห้า กรัมของไขมันนะครับผมไขมันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปริมาณน้อยแต่แคลอรี่เยอะอยู่แล้วนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะครับผมแต่น้ำมันเนี่ยผมมองว่ามันสามารถที่จะทานเข้าไปได้ง่ายจะเป็นทานสดก็ได้หรือจะเอาไปเป็นการประกอบอาหารก็ได้แต่ก็เลือกน้ำมันที่เหมาะสมสำหรับการประกอบอาหารนั้นๆถ้าเกิดเราใช้ไฟอ่อนก็จะเป็นน้ำมันมะกอกที่เหมาะกับการผัดไฟอ่อนๆนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเราทำไฟแรงก็จะเป็นน้ำมันมะกอกที่ใช้สำหรับการใช้ไฟแรงนั่นเองนะเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันที่เอาไปทำอาหารเนี่ยหรือว่าผ่านความร้อนเนี่ยคุณสมบัติของน้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะได้ไม่เต็มที่เท่ากับแบบน้ำมันมะกอกทานสดนั่นเองนะครับผมแต่เราก็สามารถที่จะใช้น้ำมันมะกอกในการประกอบอาหารได้เหมือนกันนะครับผมที่จะทำให้อาหารเราเนี่ยมันมีพลังงานที่สูงขึ้นแล้วก็จะมีรสชาติที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมต่อไปนะผมก็จะเป็นอาหารประเภทถั่วนะครับผมอย่างเช่นถั่วแอลมอนด์ถั่วลิสงเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรเหล่านี้นะผมแคลอรี่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมอย่างแอลมอนด์เนี่ยสามสิบกรัมก็ให้แคลอรี่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แคลอรี่นะครับผมให้คาร์โบไฮเดรต หกจุดห้า fat สิบห้า แล้วก็โปรตีน หก กรัมนะครับผมพวกถั่วเนี่ยค่อนข้างดีเพราะได้โปรตีนด้วยแล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรตด้วยแล้วก็ได้ไขมันที่ดีด้วยนะครับผมซึ่งในคาร์โบไฮเดรตของพวกถั่วเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเป็นไฟเบอร์อีกด้วยนะครับผมอย่างแอลมอนด์เนี่ยในเปลือกของแอลมอนด์นะครับผมสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลที่เราเห็นกันเนี่ยตรงนั้นอาจจะเป็นตัวไฟเบอร์ให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะแต่จริงๆเราเลือกได้ตามความชอบนะครับผมจะกินถั่วไหนก็ได้มันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะผมพลังงานใกล้เคียงกันแล้วก็สารอาหารก็พอๆกันอีกด้วยมันทำให้เรากินถึงได้ง่ายมากๆนะผมถ้าเราเรากินพวกถั่วเหล่านี้นะผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ peanut butter หรือว่าเนยถั่วนั่นเองนะผมอย่างที่ผมทำเนี่ยผมก็จะทำเป็นเนยถั่วลิสงนะครับผมแบบไม่เติมน้ำตาลแล้วก็มีแบบเติมน้ำตาลอีกด้วยนะผมเพื่อสามารถที่จะสั่งซื้อได้ลิงก์ใต้ description นะครับผมก็เป็นเนยถั่วที่ผมทำเอาเองนะครับผมแบรนด์ toom style นะครับผมซึ่งตัวเหล่านี้เนี่ยมันก็จะใช้ถั่วลิสงในการทำนะผมแต่เราทำให้มันเป็นออกมาแนวเป็นของเหลวนั่นเองครับผมจริงๆมันก็ยังเป็นเนื้อถั่วปกตินะผมมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทานเข้าไปได้ง่ายมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเคี้ยวนั่นเองนะผมตอนที่เราสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเรากินปริมาณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเคี้ยวอยู่ตลอดเนี่ยสามารถมันทำได้ไหมมันก็ทำได้นะผมแต่บางทีจุดๆหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะเบื่อและเราก็เหนื่อยกับการกินมากๆนะผมเพราะจริงๆการกินช่วงสร้างกล้ามเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะเพราะมันต้องกินเยอะมากๆเพราะฉะนั้นอาหารอะไรที่ว่ามันทานเข้าไปได้ง่ายๆโดยที่เราเคี้ยวให้น้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยกินได้ถึงได้ง่ายมากขึ้นนะผมอย่างเนยถั่วเอามาทาขนมปังหรือว่าผมจะเอาเนยถั่วเนี่ยไปใส่ในพวก overnight oat เนี่ยมันก็ทำให้แคลอรี่ของ overnight oat ในมื้อนั้นๆเนี่ยมันมากขึ้นไปอีกหรือว่าผมก็เอามากิน สดๆเลยทีละช้อนทีละช้อนเนี่ยมันก็ได้พลังงานเข้ามามากขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้นและก็ปริมาณน้อยอีกด้วยนะครับผมต่อไปสุดท้ายนะผมก็จะเป็นอะโวคาโดอะโวคาโดหนึ่งลูกเนี่ยไซส์ขนาดกลางๆนะผมให้แคลอรี่อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ แคลอรี่นะครับผม fat ยี่สิบเอ็ด กรัมคาร์โบไฮเดรตสิบสอง กรัม แล้วก็โปรตีนประมาณ สาม กรัมนะครับผมซึ่งอะโวคาโดเนี่ยค่อนข้างจะทานง่ายนะครับผมสามารถที่จะเอาไปทานประกอบกับอาหารอื่นได้ด้วยแล้วก็พลังงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแต่สิ่งที่อาจจะเป็นข้อเสียเลยนั่นคือราคานั่นเองนะครับผมราคาของอะโวคาโดเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงเช่นอะโวคาโดนอกเนี่ยลูกหนึ่งประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทก็มีนะครับผมแต่ถ้าเป็นอะโวคาโดไทยก็จะถูกลงมาอีกนะครับผมโอเคครับผมนี่ก็คืออาหารทั้งหมดนะครับผมที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับผมในการที่จะกินมันเพื่อที่เอามาใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่ากินเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้รับแคลอรี่ที่เพียงพอนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยต้องลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมลองบริหารตัวเองดูลองทำตารางอาหารขึ้นมาดูนะครับผมว่าเออเราต้องการกินพลังงานเท่านี้สารอาหารเท่านี้เนี่ยเราจะลองกินอะไรบ้างนะจะแนะนำแอปอย่างแอป MyFitnessPal นะครับผมแล้วก็เราก็ตั้งได้เลยว่าเราต้องการพลังงานเท่าไหร่ต้องการโปรตีนเท่าไหร่ต้องการคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ fat เท่าไหร่เนี่ยเราตั้งไว้ได้หลังจากนั้นเนี่ยเราลองมา list ดูว่ามื้อนี้เราต้องกินเท่านี้ดูมื้อนี้เราใส่เท่านี้ใส่เท่านี้ลองใส่ไปเลยนะครับผมในหนึ่งวันเนี่ยว่าเราจะกินอะไรยังไงบ้างแล้วก็ลองดูสารอาหารรวมทั้งหมดว่ามันพอไหมถ้าเกิดมันขาดหรือมันเกินเนี่ยเราค่อยมาปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จริงๆการเตรียมการหรือการทำการบ้านไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะดีมากๆในวันถัดไปทำให้เราเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกินได้ถึงได้ง่ายมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไปเผชิญหน้ากับวันนั้นๆเลยเนี่ยมันก็อาจจะยากสักนิดนึงนะผมบางทีเราอาจจะบริหารมันได้ไม่ดีนั่นเองนะผมถ้าเกิดเราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยรับรองว่ามันชินแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยทานถึงได้ง่ายมากๆอีกด้วยโอเคผมตอนนี้ช่องของเราก็มี YouTube Membership แล้วนะผม TRAINING STYLE นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา train กับผมได้นะผมก็จะมีคลิปในการสอนต่างๆไว้ทำตามได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับผมการออกกำลังกายที่บ้านแล้วก็ค่อยๆมีอุปกรณ์เข้ามาจนกระทั่งการฝึกในยิมนั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ค่อยๆทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะครับผมอาจจะมีทั้งการ warm up การยืดกล้ามเนื้อหรือแม้กระทั่งการกินเนี่ยเดี๋ยวจะมีตามๆมาในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย